เราเริ่มต้น December Vlog with Bestie นะคะ คือจริงๆ เราไป eat ข้าวกันมาแล้ว เราก็เลยแบบตัดมาตอนที่เราจะไปจอง เราจะไปคาเฟ่ไหนนะ
เราจะไป The Office ค่ะทุกคน
The Office ทองหล่อค่ะ เดี๋ยวดูออฟฟิศพวกเรา
เลิศเลยล่ะทุกคน
เลิศเลยล่ะ เพื่อนพานั่งรถตุ๊ก
ว่าจะนั่งดู เอาคนนี้น่ากินงั้นก็เอาคนนี้ไปชิ้นหนึ่ง
คือทุกคนมันร้อนมาก
ใช่แต่ว่าเราก็ได้รูปแล้ว
ได้รูปเราสวยมากทุกคนบอกอย่างนี้เลย <laughs> นี่เราสั่งเป็นอะไรอะ passion fruit something
คือนี่ก็สั่งมาเป็นมันเรียกว่า
อะไร
greenies แต่ก็คือไม่รู้ว่า greenies มีอะไรบ้างแต่ก็คือมี coconut ทุกคน
เออมันคล้าย coconut clown something เฮ้ยแต่ว่าคนเยอะมาก คือเขามากินข้าวหรือกลับมาทำงาน
มาทำงาน
แค่นั้นแหละ เรามาที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีคือเราจะไปถ่ายที่ยอดฮิตกัน แต่ว่ามันอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวหาก่อนนะคะ
And today is very busy day because I went to the hospital for hair checkup because I have to bring a document to apply the new job. I'm so excited that I will start the new job on January. I don't think that I can change job so fast because I just working at the clinic for 5 months and now I change because I want to grow up and I want to see the new community and get more salary. But I'm not sure that this is gonna be the best decision or not, but I hopefully. And before I go home, I found this cat on a skywalk. He is so cute. At first, he's kind of a bit scared of me, I think. But he trying to walk away from me until I just standing there and he walking to me and let me pet him like this. He's so cute. Hopefully I can meet him again.
I like to reading or writing journal at the cafe. I think it's the best way to focus on myself. And sometimes you're watching people like who working, who writing or something, or who reading, it give a lot of motivations and make you feel like, oh, you're productive. And when you feel like you burn out and when you're going outside, is a lot of motivation in yourself. I think in the best thing you should try. And today is very surprised me because I found Trichomonas vaginalis in the urine. คือปกติเราจะไม่ค่อยเจอ Trichomonas หรอกเพราะว่ามันเจอค่อนข้างยากนะคะ ในโรงพยาบาลก็ไม่ได้เจอบ่อย พอได้เจอก็รู้สึกว่าเออมันเป็นเคสที่น่าสนใจนะ ซึ่งอันนี้จะติดต่อทางเพศสัมพันธ์
ได้มาแล้วนะคะ คือเล่มนี้มันเป็นเล่ม Windy City เล่ม 3 กับเล่ม 4 นะคะสองสำนักพิมพ์เก่า พูดอะไรของสำนักพิมพ์เก่าก็เลยแบบว่า ตามล่าหาจนเจอ เพราะตอนนี้เขาเปลี่ยน Republic มันเป็นแบบพิมพ์ edition ใหม่แล้วมันไม่สวย เราก็เลยแบบว่า พี่คะช่วยหนูด้วย แล้วพี่เขาก็ไปตามหาจากเจ้าอื่นมาได้ ก็เลยแบบได้มาแล้ว น่าจะใช่อันนั้นคาโบนาร่าก็อร่อยดี หรือเธอแต่ฉันจะสั่ง mac and cheese อยู่แล้วอ่ะ ยังฉันเอ๊ะ Is It's time to eat. Yeah, exactly. มันคือ เออ อร่อยมาก
เชิญรับออเดอร์ค่ะ
นมหมด นี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ Central Women รอใครคะ คุณแพรว คุณแพรวยังไม่ได้ของสักที แต่เสื้อผ้าสวยเยอะมากทุกคน
FC ก็น่าจะได้ ก็เดี๋ยวมันยืดอีก
Hello everyone. Today, so excited. This is my book haul from Asia Book.
เราอะตามหาหนังสือซีรีส์ของ Windy City นะคะ คือเราอะมีเล่ม1กับเล่ม2แล้ว เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ทุกคนดู
This is my book one and book two. คือแล้วทุกคนดูความปก Do you see it? It's so pretty and it's really gorgeous. Can you see that? The spine is so gorgeous.
แล้วทีเนี้ยพอเราอ่านจบ2เล่มนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราจะไปตามหาเล่ม3เล่ม4อ่ะ เฮ้ย เป็นปกแบบฟอนต์ทองเป็นสีทอง แล้วรู้สึกว่า ไม่ได้เราไม่ชอบ แล้วเราก็เลยแบบพยายามจะตามหาใช่ปะที่ฮิโนะก็ไม่มีที่เอเชียบุ๊กทั้งเซ็นทรัลเวิลด์กับที่สยามก็ไม่มี แต่ว่าเราได้มาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าพี่ๆที่สยามพารากอนช่วยเราเอาไว้ คือแบบเราประทับใจพนักงานเอเชียบุ๊กมากๆ คือช่วยเหลือเราดีมากๆ เราขอบคุณมากจริงๆนะคะ ทุกคนไป อุดหนุน Asia Book กันเยอะๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งหนังสือภาษาไทยกับหนังสือภาษาอังกฤษเลยอ่ะแล้วถ้าพูดว่า เอ้า ซีรีส์นี้มันมี 5 เล่มนี่ แล้วเล่มสุดท้ายล่ะ เล่มที่ 5 ล่ะ แน่นอน of course I already got this one แต่ว่าเล่มนี้ค่ะ เราไปตามที่คีโนะได้นะคะ รู้สึกว่าตอนนั้นเราไปซื้อที่สาขาสยามพารากอนนะคะ แล้วมันเหลือเป็นอันเนี้ยพอดีก็เลย โอเค it's good แล้วก็รู้ไหมคะ เราซื้อปุ๊บ เราทำน้ำหกใส่เลย แต่ดีที่ว่าแบบมันยังไม่ขนาดนั้น แต่ก็ เราคนรักหนังสืออะมันก็หกเรียบร้อยแล้ว So we gonna open it. Guys, you see this? It's so pretty, so pretty. ก็อาจจะบอกว่าพร้อมมาก พร้อมที่จะอ่านพี่น้องตระกูล Rose. Did I pronounce is correct or not? ก็พร้อมแล้วนะคะ ไว้เราจะรีบอ่านแล้วเราจะรีบมารีวิวถึงแม้ว่าทุกคนรีวิวกันไปเยอะมากแล้วแต่ว่า guys, if you like sport romance, please, please, please read this. It's super perfect. It's super perfect for you guys. So บ๊ายบายเด็กมาแค่นี้แหละ คือมาอวดหนังสือให้ทุกคนได้ดูกันคือชอบ เห็นไหม I love reading books. I'm the book girl. Bye bye.